เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วลุก ก็บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันเข้ามาพูดคุยและสนทนากัน แบบยาวๆทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ <coughs> เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ยินดีต้อนรับนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะก็คือ มีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่วางไว้นะครับนะก็ไว้ให้ได้ได้ชมไปด้วยนะครับนะ แล้วก็เป็นมีดด้ามงานะครับก็คือ ฝักไม้อีกเล่มหนึ่งก็ที่วางไว้ให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแต่ที่จะมาเปิดนะครับให้ท่านได้รับชมจริงๆก็จะเป็น มีดสลิกาเล่มนี้นะครับแต่เป็นสลิกาด้ามตัดนะ พูดถึงสลิกาด้ามตัดนั้นก็จะ ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันนะครับถือว่าเป็นมีดที่หาพบเจอกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับจะมาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในติดโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะก็ สามารถที่จะเข้ามาติดต่อนะครับนะ สอบถามหรือว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์นะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วท่าน ติดตรงไหนนะครับนะท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ไม่ต้องไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็ให้ถามตรงนั้นนะให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ ในทุกๆคำถามนะครับของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ อ่าก็คือยกเว้นคำถามเดียวแล้วก็คำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็ เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับนะแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะครับและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวนะครับนะ อ่าก็ มีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้คนส่วนใหญ่นะครับที่ถามเข้ามาก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อันนี้ก็ ผมได้เรียนเอาไว้ในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะที่ได้ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้ ก็พยายามตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่อง จรรยาบรรณนะ ก็เนื่องจากว่ามีคนใหม่ๆ เข้ามาติดตามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นนี่ก็ ต้องเรียนเขาเรียกอะไรที่มัน บอกกันได้แล้วก็ต้องบอกกันนะครับนะเพื่อที่จะ ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเสียเวลาในการที่จะไป ทำในสิ่งที่มันไม่ดีว่ากันง่ายๆนะ เอาล่ะครับก็วันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดนะเล่มนี้นะครับนะก็มาให้ท่านได้รับชมนะ เป็นมีดสาลิกานะครับด้ามงาฝักงานะ อ่าก็จะมีความยาวเดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะครับให้ท่านได้รับชมดีกว่านะครับนะเล็กจริงๆนะครับเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับก็ เป็นมีดที่มีความเขาเรียกเล็กนะมีความขนาดเล็กจริงๆนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่นะก็ นะครับนะ เฉพาะ ใบก็อยู่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับนะ นิ้วกว่าๆนี่ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่สามนิ้วนะครับอยู่ที่สามนิ้วอันนี้เป็นสาริกาด้ามตัดนะครับเดี๋ยววางให้ท่านได้ ชมก่อนนะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาดูในส่วนของภายนอกก่อนนะครับ เป็นสาริกานะครับนะเดี๋ยวซูมให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับนี่ก็ ถือว่า สาริกาเล่มนี้เป็นมีดที่มีความงดงามค่อนข้างนะครับนะ เป็นมีดที่หายากนะเป็นมีดที่หายากนะครับที่ท่านรับชมอยู่นี้เป็นแหมระหว่าง กันกับ โคนของฝักนะครับนะ นี่ก็ขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนี่นะก็เป็นแหมนะก็เป็นส่วนถือว่าใน ในตัวมีดทั้งหมดเลยถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะครับนะก็ในเรื่องของแหมนี่นะถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ เดี๋ยวก็จะ ขออนุญาตจะหมุนนะครับให้ท่านได้เห็นทุกๆด้านนี่นะ ให้ท่านได้รับชมทุกๆด้านนะครับนะอันนี้เขาเรียกเป็นแหมเจ็ดเก้านะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะเฉพาะใบ หนึ่งนิ้วกว่าๆนะแต่รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะครับนะไม่ถึงสามนิ้วดีนะไม่ถึงสามนิ้วดีนี่ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนเขาเรียกว่า แหมนะครับจะของปลายฝักนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้ เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยนี่ซูมสุดแล้วนะครับซูมสุดแล้วนะให้ท่านได้ดูนี่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ให้ดูเต็มด้ามเต็มฝักนะ ไปแล้วนะครับทีนี้ก็ลองมาดูในรายละเอียดนะครับนี่นะเป็น สาริกานะครับขนาดจิ๋วนะเป็นมีดสองกษัตริย์ที่สำคัญนั้นเป็นแหมเจ็ดเก้านะ เป็นแหมเจ็ดเก้าก็ ถือว่าเป็นมีดที่อยู่ในยุคที่ได้พัฒนานะครับเป็นมีดยุคกลางนะมีดยุคกลางนะ ก็คือได้พัฒนานะครับนะจากเขาเรียกว่านอกจากที่จะมีความ เข้มขลังแล้วนะครับก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะ ด้วยความงดงามนะต้องต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ มีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะครับแต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นเขาเรียกเป็นมีดสามกษัตริย์นะ อ่านะครับแต่เล่มนี้ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์เป็นแหมเจ็ดเก้าก็หมายความว่าลวดนะครับที่รัดอยู่ตรงข้างล่างนะตรง กันนั้นจะเป็นลวดเก้าเส้นนะเส้นลวดเก้าเส้นนะ ข้างล่างสามนะครับเส้นใหญ่ตรงกลางเป็นเส้นที่สี่แล้วก็เหนือขึ้นไปเป็นห้า หก เจ็ดนะ ส่วน กันนะครับนะบนนะกันบนก็ข้างล่างก็สามเหมือนกันนะ เส้นใหญ่เป็นเส้นที่สี่นะครับแล้วก็นับขึ้นไปห้า หก เจ็ดเส้นที่แปดเป็นเส้นไข่ปลาเหนือขึ้นไปก็จะเป็นเส้นที่เก้าประมาณนี้ นะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ จังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ ก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพมีหลากหลายเผ่าพันธุ์มีหลากหลายเชื้อชาตินะครับที่ได้เรียนไปเบื้องต้นนะ โดยเฉพาะคนจีนที่ได้เข้ามาอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองปากน้ำโพค่อนข้างที่จะเยอะนะ จึงเราจะได้ยินคำโบราณนะครับเขาพูดว่าสมัยก่อนคนจีนเข้ามาอยู่เมืองไทยบางตระกูลก็มีแค่ เสื่อผืนหมอนใบเข้ามานะ แต่พอ อีกบางตระกูลนะครับบางตระกูลก็ไม่มีทั้งเสื่อไม่มีทั้งหมอนนะเข้ามาแต่ตัวร่อนจ้อนก็มีนะ แต่จนถึงในยุคปัจจุบันนี่ก็เรียกว่าคนจีนนี่มีหลายตระกูลมีหลายครอบครัวที่เป็นเศรษฐีมาเศรษฐีนะครับนะเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะนั่นแหละก็เข้ามาพึ่งพา บุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุค สงครามโลกครั้งที่สองนะ นะประมาณนั้นเลยนะครับนะก็จน ยุคปัจจุบันอ่ายุคปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าในเมืองปากน้ำโพนั้นเป็นเมืองที่ เจริญรุ่งเรืองนะเป็นเมืองเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ อ่าเอาล่ะครับพอให้ชมในส่วนของภายนอกแล้วนะครับเราก็มาลองในดูในส่วนของภายในนะ อ่ามาดูในส่วนของภายในนะครับนะ ก็เอามาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับนะรายละเอียดของ อ่ามีดเล่มนี้นะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็นะครับเป็นเสมาใบโพ นะเต็มใบนะครับนะเสมาใบโพแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยได้เจอกันง่ายสักเท่าไหร่นะ อ่าไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะ อ่าก็ อ่าเรียกว่ามองตรงไหนอย่างไรก็ งดงามนะครับมองตรงไหนอย่างไรก็งดงามนี่สำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับเรียกว่า มีความ งดงามมากนะครับนะ มอง มุมไหนอย่างไรก็นอกจาก เจอแต่ความงดงามแล้วยังเต็มไปด้วยความเขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นี่ก็ นะครับเอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ เสมาใบโพนะครับ ถือว่าเป็นเสมาใบโพที่ หาชมกันได้ยากนะครับนะถ้าจะ ไปเจอไปเจอนะครับนะมีดแบบนี้เรียกว่าหาได้ยากเลยทีเดียวนะ เอาละพอนะครับนะดูในส่วนของ ภายนอกนะครับนะแล้วก็มาดูในส่วนของ ภายในไม่ว่าจะเป็นภายในของฝักนะ จะเรียกว่าเต็มไปด้วยความเก่านะครับเต็มไปด้วย ความ คราบไคลว่ากันง่ายนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของภายในของฝักของมีดเล่มนี้นะ เอาละก็ขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับนะก็เนื่องจากว่า ผมจะใช้เวลาไม่ไม่ไม่นานนะครับจะใช้เวลาไม่นานนะในคลิปนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับนะนี่ก็ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ นี่ในส่วนของปลายมีดนะครับเราก็มาชมดูอันนี้ผมซูมให้ท่านได้ชม นะครับสุดแล้วนะครับนะสุดแล้วถือว่า ให้ชมแบบรายละเอียดนะรายละเอียดของ ภายในของใบมีดนะครับนะ นี่นะก็นะครับเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับเป็นสลิกา นะ ท่านลองดูนะครับในส่วนของใบมีดก็จะเต็มไปด้วย คราบไคลนะครับนะบนร่องรอยการตอกนะลายนะครับนะจะเป็น แนวเซาะร่องนะครับนะหรือว่าลายกระดูกงูนะ อ่าแล้วก็ลายใบโพนะครับนะเสมาใบโพเต็มใบที่สำคัญนะครับจุดสามจุดนี้ก็เป็นอีก เรียกว่าสัญลักษณ์หนึ่งที่ พบเจอกันได้ยากนะ อ่านี่นะครับก็มาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ศึกษานะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับนะท่าน อชอบนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็มาช่วยกันทำการเผยแพร่ช่วยกันทำการ เชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะ อ่าก็ให้เข้ามากด ไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับนะ อ่านี่ก็เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเป็นสลิกาขนาดจิ๋วนะ อ่ามีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็แปลกเลยครับนะยิ่งจิ๋วนะยิ่งเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งแพงนะยิ่งมีราคาค่อนข้างแพงนะ อ่าก็ นี่นะครับนะร่องเลือดที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็นการตอกนะครับนะด้วยมือนะ อ่าเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะพูดถึงช่างสอนก็เป็นอีกหนึ่งช่างที่ นอกจากที่จะเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะครับนะโดดเด่นทางด้าน เสมาใบโพนะ นอกจากเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือดีนะครับนะที่สำคัญยิ่งกว่าก็จะเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ ก็เป็นที่ ทราบกันนะครับว่า ถ้าพูดถึงฝีมือช่างสอนนะครับใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะครับท่านมีความปราณีตในเรื่องของการตอกเสมาใบโพเต็มใบและครึ่งใบนะครับนะ ฝีมือของช่างสอนก็จะมี ด้วยกันหลากหลายลายนะครับนะอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นลายเบอร์ต้นๆนะครับก็จะเป็นใบโพนะ เสมาใบโพครึ่งใบหรือว่าเต็มใบที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะ และนอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของนาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะหรือว่าจักรนารายณ์ นะครับนะแล้วก็ลายอื่นๆนะครับแต่ก็ที่นิยมกันมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของ เสมาใบโพเต็มใบครึ่งใบแล้วก็จะเป็นนาคเกี้ยวนะครับหรือว่าจักรนารายณ์นี่นะถ้าเป็นฝีไม้ลายมือของช่างสอนนะครับน่าจะเป็นอย่างนี้นะ อพอรับชมนะครับในส่วนของ ใบนะครับนะจบแล้วก็มาดูในส่วนของกันนะกันมีดก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่สำคัญมากๆอย่างที่เคยได้เรียนนะครับนะให้ทุกท่านได้ทราบนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ หรือว่าจะเป็นพวกผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ ปลุกเสกเอาไว้นะครับก็บรรจุนะลงไปใน ถ้วยนี้นะครับนะหรือเรียกว่ากันนี่แหละนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะปิดสนิทนะครับปิดมีความ นะ งดงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนะมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะเป็นมีดที่ได้รับการพัฒนา รูปแบบนะครับนะก็อย่างที่บอกนะพัฒนาในเรื่องของความงดงามนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยก็จะเป็นมีดที่ส่วนใหญ่จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับนะได้ เข้ามาทำ นะแต่เป็นถ้าเป็นมีดยุคกลางเนี่ยก็จะพัฒนาในเรื่องของแหม รัดต่างๆนะครับก็จะทำให้มีความงดงามก็คือมากขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับนี่ก็ที่ได้ให้ท่านได้ชมนะครับเป็น มีความงดงามมากนะครับนะทีนี้เราก็มาชมในส่วนของด้ามนะครับนะด้ามนี้นะก็ เป็นงาดิบๆนะครับนะเป็นงา ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะเป็นงา งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะนี่ก็ ให้ท่านได้ รับชมนะครับนะเป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับเป็นศิลกานะ สริกาที่มีความ งดงามมากๆเลยนะครับที่สำคัญก็จะเต็มไปด้วยมนต์ขลังเต็มไปด้วยเสน่ห์ว่ากันง่ายนะ อ่านี่นะครับก็พยายามจะ ให้ท่านดูชัดๆนะครับให้เห็นชัดๆนั่นแหละนะ อ่ามันมีดเล่มนี้เป็นมีดจิ๋วนะครับจิ๋วจริงๆจนเรียกว่า จับก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวหล่นนะ พยายามจับนะครับให้ท่านได้รับชมนี่ครับก็ เต็มไปด้วยความ เข้มขลังนะครับนะเต็มไปด้วยความงดงามอย่างนี้นะ เอาละก็นะครับเข้ามาชมในส่วนของใบนะครับในช่วงสุดท้ายนะ ท่านลองดูนะครับนี่เป็น มนต์เสน่ห์นะเป็น มีดขนาดจิ๋วนะครับนะมีดขนาดเล็กนะก็ให้ท่านได้รับชมนะครับนี่ก็ ผมพยายามจะเลื่อนนะครับช้าๆนะให้ท่านได้เห็นนะครับให้ท่านได้เห็นความ งดงามนะครับของมีดเล่มนี้นะ ก็ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่ดูแล้วนะครับนะท่านมีความสนใจนะครับนะ ก็คือ บางท่านก็โทรเข้ามาอาจารย์นะครับนะก็คืออยากจะขอแบ่งนะครับสักเล่มสองเล่มได้ไหมนะครับก็จริงๆแล้วคนที่จะแบ่งก็ต้องมีความรู้บ้างนะครับนะ ถ้ามีความรู้ผมก็ยินดีที่จะแบ่งนะ ยินดีที่จะแบ่งแต่ถ้าไม่รู้เลยนะครับไม่มีความรู้เลยนี่ก็ต้องขอไว้ก่อนนะ ก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่คนที่ยังไม่มีความรู้นี่เวลาแบ่งไปบูชาไปก็จะจะไปมีปัญหานะ บางคนขาดความเชื่อมั่นนะครับนะพอบูชาไปแล้วก็เที่ยวไปถามคนโน้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ จริงๆการสอบถามคนอื่นๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยว่าถ้าเกิดว่าท่านไป สอบถามคนผิดคนนะก็หมายความว่าถ้าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้หรือคนที่ไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนี้จะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสนะครับแทนที่จะได้ของดีๆเอาไว้ในครอบครองก็ ก็ทิ้งของดีไปซะอย่างนั้นแหละนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีความเชื่อมั่นนะครับนะ อ่าก็ อ่าส่วนใหญ่ถ้ามาขอแบ่งก็จะไม่อนุญาตให้แบ่งนะครับนะ อ่าส่วนใหญ่ผมจะแบ่งก็คือคนนั้นต้องมีความรู้บ้างนะครับนะอย่างน้อยต้องมีความรู้บ้างที่สำคัญก็คือต้องมีความ เป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมก่อนนะ อ่าถ้าเกิดว่านะครับนะ ไม่รู้ด้วยไม่มีความรักความศรัทธานะครับนะ ในบารมีของหลวงพ่อนี่ก็ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับก็ ถ้าเกิดว่า ดูแล้วท่านสงสัยตรงไหนท่านติดตรงไหนอย่างไรเขาเรียกว่าติดตรงไหนก็ให้ถามตรงนั้นนะ อ่าก็ให้โทรกันเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับมีดแต่ละ อี พี แต่ละเล่มนะครับก็ ผมได้ถ่ายภาพนิ่งนะครับเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องแอดไลน์ผมเข้ามานะ ท่านดูแล้วท่านชอบเล่มไหนนะครับเรียกว่าชอบ อี พี ที่เท่าไหร่ท่านก็ เพียงแต่แอดไลน์ผมนะครับก็ส่งภาพนั้นเข้ามาชมนะ ก็มาขอชมได้นะครับอาจารย์ Nakarin อยากจะชมรายละเอียดมีดเล่มนี้หน่อยนะครับนะความเป็นมาอย่างไรนะมาจากไหนอะไรต่างๆตรงนี้เราก็จะ คุยกันได้นะครับนะ ก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้ว่ากันง่ายนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดกับสี่สิบ สี่วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับหรือว่าท่านเก่าๆก็ดีเมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ เมื่อชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะ อ่าก็หรือว่าหากท่านใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เพียงคนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับนะเคลียร์ได้เลยนะ ถ้าเป็นมีดอยู่ในหน้าจอนะครับหรือว่าอยู่ในวิดีโอของผมเนี่ยผมทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับทุกเล่มนะยกเว้นมีดของท่านอื่นนะ ผมจะไม่ไปละเมิดจะไม่ไปเขาเรียกว่า เสียมารยาทในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์มีดของท่านอื่นนะครับนะแม้กระทั่งที่ท่านบอกว่าเป็นมีดของท่านเองนะก็เนื่องจากว่ามีดของท่านก็มีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะครับนะ จะตอบทุกข้อก็ต่อเมื่อเป็น มีดของผมเท่านั้นนะครับนะก็ยินดีที่จะตอบให้ทุกท่านทุกๆคนนะครับนะ เอาล่ะครับก็สำหรับท่านใหม่ๆอย่าลืมนะครับติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรก็ให้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ